สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือคลิป Random of Love เนาะ กับ topic ที่มีชื่อว่าข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ น้ำก็จะไปเช็คพลังงานของเขาให้พร้อมกับตัวอักษรชื่อเนาะ แล้วขอให้เพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีกลับไป หากข้อความไหนที่ไม่ตรงใจก็อย่าเก็บไปคิดซีเรียสใส่ใจเนาะ เพราะมันคือ energy โดยรวมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ น้ำขอเช็คตัวอักษรชื่อของคนที่ต้องการส่ง message นี้มาหาเราหน่อยนะคะ ว่าชื่อของเขาจะมีตัวอะไรบ้างเนาะ กำหนึ่งนะคะ ตัวอักษรชื่อของเขานะคะ มีตัว U ตัว E นะคะ ตัว D ตัว O ตัว A นะคะ ตัว L ตัว K ตัว I ตัว Z นะคะ ตัว F ตัว Q ตัว R ตัว N นะคะ ตัว P ตัว Y ตัว X นะคะ ตัว ที่เหลือเป็นตัวซ้ำกันเนาะ อาจจะอยู่ในชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลของคนคนนี้ก็ได้นะคะ มาทีนี้เราไปดูนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณกันเนาะ พร้อมกับพลังงานของเขานะคะ น้ำจะทำนาย 10 ใบนะคะ มี Chariot กับ Knight of Cup มาแล้วนะ อยากส่ง message นี้มาถึงเพื่อนๆนะคะ ด้วยความคิดถึง นะ ขอพลังงานของเขาพร้อมกับ message จากเขาค่ะ Four of Wands นะคะ ข้อความจากเขาค่ะ เขาต้องการสื่อสารอะไรคะ Seven of Cups นะคะ เขาบอกว่า ตัวของเขานะคะแบบ เพื่อนๆคือคนในฝันของเขานะคะ คือคนที่เขาเนี่ยอยากได้มาเป็นคู่ชีวิต เป็นคนที่จะอยู่เคียงข้างเขานะคะ เขาฝันถึงเพื่อนๆ และนอกเหนือกว่านั้นเนาะ เพื่อนๆเหมือนเป็นคนในจินตนาการ เป็นคนในฝันของเขานะคะ ที่เขามาเจอในชีวิตจริง ประมาณนั้นนะ มีชาวธาตุไฟกับชาวธาตุน้ำขึ้นมานะคะ เขาอยากสื่อสารอะไรอีกคะ เขาอยากที่จะมอบความรักนะคะ ของเขาเนี่ยให้กับเพื่อนๆนะคะ เขาอยากได้รับความรักจากเพื่อนๆด้วย เขามีความรู้สึกที่แบบคิดถึงนะคะ คิดถึง แต่บางคนนะคะ อาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้ว เหมือนบางท่านมีการบล็อกกันไปแล้วนะคะ แต่บางท่านเนี่ยถ้าไม่ได้บล็อกกันเนาะ เหมือนเป็นการเงียบกันไป ไม่ได้พูดคุยกันนะคะ เขารู้สึกเสียใจนะคะ น้ำรู้สึกว่าตัวของเขาอยากให้เพื่อนๆรับรู้ว่าเขาเสียใจที่เขาเนี่ยไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆ มันเหมือนกับการที่เขาเงียบไป ไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียใจ เขาเสียใจนะคะ แต่เหตุการณ์ในอดีตนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ ที่มันมีอิทธิพล ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะต้องเงียบกันไป อาจจะเป็นความคิดคำพูด แต่จากหน้าไพ่สำรับนี้เนาะ มันเหมือนกับมีบุคคลที่3นะคะ เข้ามา ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะต้องแบบ เงียบกันไป ไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกัน แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ทุกคนก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของปัจจัยที่3 แต่จะเป็นความคิดคำพูดการกระทำที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะต้องแบบ มีการแยกจากกัน เขาเสียใจกับความคิดการกระทำของเขาเมื่อในอดีต และในเวลานี้นะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆน่ะเหมือนมีกำแพงต่อเขา เหมือนเพื่อนๆมีกำแพงกับเขานะคะ ไม่อยากที่จะพูดคุยกับเขาแล้ว เขารู้สึกเสียใจมากๆ แต่เขายังไม่อยากที่จะยอมแพ้ โอ้โห พอเพื่อนๆคือความรักของเขานี่ไง ไพ่ Empress นะคะ คือสุดที่รัก คือคนที่อยู่ในใจ คนที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆมาก คิดถึงความดี ความน่ารัก ความอ่อนโยนของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยเป็นฝ่ายที่ดูแลเขา ดีกับเขา และในเวลาเนี้ยเพื่อนๆเลือกที่จะเงียบจากเขาไป หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เงียบจากเพื่อนๆไป มีการบล็อกกันเนาะ หรือบางคนก็เป็นการเงียบใส่กัน ปิดกั้นกันไป ไม่พูดคุยกันนะคะ โดยที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เพื่อนๆมีความสับสนให้กับเขามากๆนะคะ ไม่รู้เลยว่าที่เขาเงียบไปเพราะอะไร ที่เห็นเขานิ่งๆเงียบๆไปเนาะเหมือนเขาไปโฟกัสที่การเงินของเขานะคะนี่ไง ถือเหรียญไว้นะคะ แต่ความรู้สึกในใจยังคงเหมือนเดิม เขายังคงรู้สึกกับเพื่อนๆเหมือนเดิมแม้ว่าเขาจะนิ่งเงียบไป เขายังคงรักแล้วก็คิดถึงยังอยากที่จะกลับมาเพื่อขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ อยากบอกรักนะคะอยากที่จะขอความรักจากเพื่อนๆ สองเหรียญนะคะเขาพยายามที่จะโฟกัส ในเรื่องของการเงินมากๆเนาะพยายามแบบทำงานหาเงินนะคะแล้วก็ พยายามที่จะควบคุมความคิดความรู้สึกไม่ให้แบบ คิดถึงเพื่อนๆนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย น้ำมองว่าเขาก็คิดถึงเพื่อนๆอยู่ดี เขาอาจจะมีนิสัยที่แบบมีอีโก้นะคะแบบไม่ค่อยฟังใครไม่ค่อยยอมใครมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็ เขาอยากที่จะ control ความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ด้วยความที่เพื่อนๆเนี่ยเลือกที่จะ มันเหมือนกับ Emperor กับ Empress อะค่ะเป็นคู่กันเห็นไหม มันเป็นไพ่คู่กันนะคะสองคนนี้ มีความศีลเสมอกันมากๆเนาะ เขาเงียบมาเราก็เงียบไปนะคะคือเพื่อนๆก็ไม่ยอมเหมือนกันเพื่อนๆก็มีความรักให้กับตัวเองสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เขาเองก็มีความเป็นผู้นำสูง เหมือนคนสองคนนะคะที่มีเลเวลเท่ากันมาเจอกันมันเลยเป็นอะไรที่แบบ เขาเองก็อยากง้อเพื่อนๆมากๆนะคะ เพราะเพื่อนๆคือคนที่เขาแบบ เนี่ยเห็นปะเป็นคนในฝันเป็นคนที่เขาอยากที่จะใช้ชีวิตด้วยแต่มันมีเรื่องของนิสัยคำพูด อาจจะไม่เข้าใจกันเลยเงียบกันไป เพราะอาจจะเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปนะคะ แต่น้ำมองว่าเขาติดอีโก้ของเขานะคะที่ทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะเข้ามาง้อเรา พยายามที่จะควบคุม control นะคะแบบ ไม่ให้คิดถึงเพื่อนๆ พยายามเปลี่ยนจุดโฟกัสไปที่ตัวเขานะคะแต่ความเป็นจริงคิดถึงเรามากๆถึงต้องควบคุมไว้นะคะควบคุมความรู้สึก มาทีนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูไพ่ข้อความจากเขากัน energy ที่ขึ้นมานะคะมีชาวราศีเมษนะคะ พฤษภกันเมถุนตุลกุมนะคะมีนกรกฎพิจิก เมษสิงห์ธนู จริงๆมาครบทุกธาตุเลยนะคะที่เด่นๆเนาะ ขอข้อความจากเขาค่ะ ฉันต้องการที่จะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง บางเวลาฉันก็ตื่นนอนเพราะฉันคิดถึงคุณนะคะ นี่ไง บางคืนก็ฝันร้าย บางคืนก็นอนไม่หลับนะคะ บางครั้งเขาก็รู้สึกว่า เหมือนเขาตื่นนอนกลางดึกอะค่ะ เพราะเขาคิดถึงเพื่อนๆ ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เขาบอก แค่เข้าใกล้คุณก็ทำให้ฉันรู้สึกมึนเมานะคะ เขารู้สึกว่าเวลาที่เขาอยู่ใกล้เพื่อนๆเนาะ เขารู้สึกมึนเมานะคะ <laughs> เหมือนโดนมนต์สะกด ฉันเป็นคนที่ดีขึ้นก็เพราะคุณ เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ ฉันไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้ฉันได้ในตอนนี้นะคะ เหมือนตอนนี้เขายังไม่พร้อม ที่จะให้เพื่อนๆแบบเข้าใกล้เขานะคะ อาจจะงอนอยู่ อาจจะมีนิสัยขี้งอนเหมือนเด็กๆนะคะ คนคนนี้เนาะ เดี๋ยวเอานี่ก่อน เขาบอกว่าเพื่อนๆไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่เขาจำเป็นที่จะต้องปล่อยเพื่อนๆไป เหมือนการที่เขาปล่อยเราไปเนี่ยมันยากสำหรับเขามากๆนะคะ แต่ติดที่อีโก้เขา เขารู้ตัวนะคะว่าเขาแบบล้ำเส้นเพื่อนๆไป หรือว่าทำอะไรที่มันข้ามเส้นเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบ เขารู้ตัวนะ โอเค ทีนี้เป็นไพ่ภาษาไทยนะคะ ขอข้อความจากเขาหน่อยค่ะ ขอโทษนะ เขาอยากที่จะขอโทษเพื่อนๆนะคะ ถ้าเราเปิดใจเธอจะทำให้เราเจ็บหรือเปล่า จริงๆตอนนั้นก็ดีนะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากเจอเธออีก เธอเคยแคร์เราไหม นะ เธอคือหนึ่งเดียวในหัวใจนะคะ เอาไป I do love you นะคะ เขาบอกว่าเขารักเพื่อนๆนะ ใต้สำรับนะคะ พักผ่อนเยอะๆ อย่าคิดมากเลยนะ ฉันรักคุณ โอเค ทีนี้เราไปดู guideline จากไพ่ The Romance Angel นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวโน้มเนาะ น้ำขอดูหน่อยค่ะว่าบทสรุปความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะ ขอบทสรุปความรักความสัมพันธ์นี้หน่อย Give your relationship นะคะ เดี๋ยวจะมีการกลับมาเพื่อให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ หรือไพ่ก็บอกว่าให้เรานะคะ ให้อภัยเขาเพื่อปลดล็อกพลังงานของเรา การให้อภัยนะคะ เป็นการปลดปล่อย energy ของเราเนี่ยแหละ ให้เรามีความรู้สึกแบบ สบายใจ ในอดีตนะคะ เขาเคยอาจจะใส่หน้ากาก เคยทำไม่ดี เคยแบบปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงของเขานะคะ ตอนนี้กลับมาเยียวยาครอบครัวของเรานะคะ กลับมาอยู่กับตัวเอง เยียวยาตัวเอง Very soon เร็วๆนี้ เคเมชีนะคะ เพื่อนๆกับเขามีแรงดึงดูดถึงกันมากๆเนาะ แล้วมันก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ เพราะ เพื่อนๆกับเขาเป็น past life กันนะคะ เป็นความรักที่รักกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะคะ มันเลยผูกกันมาจนถึงปัจจุบันเนาะ อันนี้อยู่ที่ความเชื่อนะคะ ส่วนตัวน้ำก็เชื่อแหละว่าเราอาจจะเคยเกิดมาแล้วนะคะ หลายภพหลายชาติ ซึ่งเขาเองกับเพื่อนๆก็อาจจะเคยรักกันมาก่อน แล้วมาจนถึงชาตินี้เนี่ย ก็กลับมาเจอกันอีก แต่การกลับมาเจอกันรอบนี้นะ มองว่ามันต้องมีการให้อภัยกัน โอเค เดี๋ยวเรามาขยายไพ่นี้กันหน่อยเนาะ การใส่หน้ากากที่เขาพูดถึงคือเรื่องอะไรคะ ใส่หน้ากากอะไรเอ่ย เขาใส่หน้ากากว่าเขาแบบเข้มแข็งนะคะ ความจริงเขาอ่อนแอ เหมือนกับเขาทำเป็นเก่ง แต่ความจริงเขาไม่ได้เก่งนะ เขาอ่อนแอนะคะ ในเรื่องราวของเพื่อนๆ เนี่ย แล้วเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเงียบ ไม่ได้อยากที่จะหายไป เขาอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิด แต่เขาเลือกที่จะใส่หน้ากากไว้ว่าเขาแบบ ไม่เป็นไร I'm fine นะคะ ฉันอยู่ได้ ฉันเก่ง <laughs> เนี่ย จริงๆไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์จบ ไม่ได้อยากเก็บความรู้สึกด้วยนะคะ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์จบ อยากขอโทษนะคะ แต่เลือกที่จะไม่ทำเพราะอีโก้เนาะ เนี่ย จริงๆเขารักเรานะคะ ยังพิศวาสยังคิดถึงเรา มีแรงดึงดูดกับเรามากๆนะคะ เคมิชี่ 10เหรียญ เนี่ย เป็นความคิดของเขาค่ะ ความคิดการกระทำของเขาที่มันแบบ ไม่ยอมอะ ทั้งๆที่ความจริงอะค่ะ 10เหรียญเลย เขาอยากได้เราเป็นคู่ชีวิต เราเป็นคนในฝัน เป็นคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วยนะคะ อยากขอโทษ อยากบอกรัก แต่ก็ใส่หน้ากากไว้นะคะ ปิดบังความรู้สึกที่แท้จริง เร็วๆนี้นะ มองว่ามันจะมีแรงดึงดูดนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมา เพื่อที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน ตามไพ่เลยเนาะ เดี๋ยวน้ำขอดูแนวโน้มนะคะ ก่อนที่เราจะไปจบกันเนาะ ขอแนวโน้มในการ take action ของเขาหน่อยนะคะ เขาจะ take action อะไรหลังจากที่เพื่อนๆได้เจอคลิปนี้ เขาจะ take action อะไร The Devil นะคะ เหมือนกับ เพื่อนๆจะไปสิงอยู่ในหัวเขานะคะ เขาจะเอาเพื่อนๆออกจากความคิด ความรู้สึกไม่ได้เลย จะคิดถึงเราตลอดเวลานะคะ 10ดาบ 10ถ้วยนะคะ เพื่อนๆคือความสุขของเขาอะค่ะ เขาคิดถึงเพื่อนๆตลอด และการที่เขาไม่มีเพื่อนๆเนี่ย มันทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจมากๆนะคะ แล้วไงต่อคะ เขาจะทำอะไร 1เหรียญนะคะ เขาจะกลับมาเพื่อขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ จะเข้ามาขอโทษนะคะ 6เหรียญ มาสายเปย์ซะด้วย <laughs> น้ำมองว่าเขาไม่อยากเสียเราไปนะคะ 4เหรียญ เขายังเก็บกอดเราไว้อยู่ และสิ่งที่เขาจะทำเนี่ย คือเขาจะเข้ามานะคะ เพื่อหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆ จะเข้ามาขอโทษ ขอโอกาสนะคะ หากเพื่อนๆให้อภัยเขาเนาะ เขาจะแบบ offer เพื่อนๆเต็มที่นะคะ จะเปย์เพื่อนๆ จะดูแลเพื่อนๆ จะกลับมามีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยได้เรียนรู้แล้วว่าการสูญเสียเพื่อนๆไปมันเจ็บปวดแค่ไหน เขาไม่สามารถลืมเพื่อนๆได้เลยนะคะ คิดถึงตลอดเวลา และนี่ก็คือ energy ของเขานะคะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ สมหวังในความรัก ใครที่ไม่มีเรื่องราวประมาณนี้เนาะ ถือว่าเข้ามาฟังนิทานก่อนนอนจากน้ำนะคะ ใครที่มีเรื่องราวประมาณนี้ ขอให้เพื่อนๆนะคะ นับจากวินาทีนี้ไปนะคะ สุขสมหวังทุกๆประการ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักกำลังใจ แล้วก็การกด Subscribe ให้ด้วยค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย